สวัสดีค่ะ ครัวเรืองแสนวันนี้ ลูกชิ้นหมูทำเองนะคะ ยั่วๆค่ะ ลูกชิ้นหมูเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง ปั้นเอง สดๆร้อนๆ วิธีการปั่นก็อย่างนี้นะคะ ใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็มีแป้งมัน แล้วก็แป้ง แป้งฟูค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ ปั่นจวดจาดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง แล้วก็มีพริกไทย มีรสดี ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ อยากสิให้แซ่บนัวกะ เพิ่มรสดีละกัน ใส่น้ำตาลนำเนาะพี่น้องเนาะหน่อยหนึ่งเพื่อความเหนียวความเด้ง อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ พอออกแล้วสุกแล้วปุ๊บเราก็มาเนาะเด้งคือเจ้าของเฮ็ดบ่พี่น้อง เด้งรับ เด้งรับ คนอีหยังมาคือเด้งดีแท้น้อ เด้งดีพี่น้อง ลูกใหญ่เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดขายนี่ขาดทุนค่ะ เฮ็ดกินนี่แซ่บนัว นี่เห็นบ่นี่นะ ทำขายนี่ขาดทุนค่ะ ทำกินแซ่บเวอร์ เฮ็ดให้พี่ให้น้อง เฮ็ดให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานเรากินเนาะพี่น้อง เบิ่งไว้ อยู่ต่างประเทศ ชีวิตต่างแดน เฮ็ดเป็นแล้วก็เราก็ภูมิใจพี่น้อง เพราะว่าไปซื้อเพิ่นกินก็ เพิ่นก็บ่ได้ สิไปซื้อเพิ่นนำโลหนึ่งสองโลเพิ่นก็ อันมันก็แพงเนาะ นี่นะ เราไปเอาหมูบดมานะคะ หมูบดมาแล้วก็เอามาบดพี่น้อง อันนี้บดยังบ่ทันได้ที่เด้อค่ะพี่น้อง ต้องบดให้เนียน ให้เหนียว ให้เด้ง หมูนี่ก็เอามาแล้วก็มาแช่ตู้แข็งไว้ อัดให้มันให้ความเย็นให้มันได้นะคะ จริงๆแล้วต้องมีน้ำแข็งใส่ แต่ว่ามือเดียวเนาะ บ่มีน้ำแข็งใส่ เบิ่งความเหนียวความเด้ง ดึงดัง ดึงดัง ทำกินเองนะคะ นี่นะพี่น้อง เหนียวเด้งค่ะ บัดนี้ก็สิใส่ถุงมือ ปั่นให้มันได้แล้วก็ น้ำนี่พอเดือดแล้วปุ๊บเราต้องลดไฟลงนะคะ เพื่อเพื่อบ่ให้น้ำมันเดือดนะคะ ต้องให้น้ำนิ่งเราจั่งปั่นลงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่ไปเฮ็ดก็สิมีแค่แป้งมันนะคะ แล้วก็ไอ้แป้งฟู แป้งมันสำปะหลังเรานี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่แป้งฟู แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวแหน่ ไอ้ รสดีแหน่ ตำบักพริกไทยมุ่นๆพี่น้อง เฮามักความแซ่บความนัวความเหนียวความเด้ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง พ้อกันคลิปหน้า ขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ร่ำรวย สู่ผู้สู่คนกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สบายดีค่ะ